สวัสดีค่ะพี่น้องมาถึงช่วงหามาทำกินเด้อค่ะเด้อ สิงไข่น้ำนี่สาวเจ้ยสิแกงอีนูนใส่บักบวบได้แกงตามผืดตามศาสตร์ตามประสาเลยค่ะพี่น้อง เคยแกงกินอยู่คือแกงอีหลีนเลย นี่บักบวบ ก็ซอยไว้ล่ะ หั่นไว้ล่ะมื้อนี้หั่นเบิดซุหน่วยอยู่ดอกคือ มีสามหน่วยหั่นเบิดอยู่ ทำการแกงอาจจะบ่ได้ถ่ายทุกขั้นตอน แต่ว่าจีนูนก็คั่วแล้วฮ้อนฮ้อนฮ้อนคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วเรียบร้อยละปรุงแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องใส่ไผ่ตูดีใส่ฮอดข้าวคั่วผู้ใดแกงคล้ายๆแกงอ่อมคล้ายๆแกงฮวก <laughs> คล้ายแกงฮวกแถวบ้านเพิ่นแกง สดน้ำ พอตัวเขาลง แล้วเรียบร้อย นี่ แกงอีนูน ใส่ใส่บักบวบ คล้ายๆแกงอีหลีดอีหลีดก็แกงแบบนี้คือกันค่ะพี่น้องแถวบ้านเพิ่นแกงอยู่บ่แม่นแกงแต่สาวเจ้ยเด้ มีแนวอ่างอีกอย่างหนึ่งค่ะพี่น้องป่นป่นดักแด้คั่ว ป่นดักแด้คั่วแล้วก็ปลาดุกย่างปลาดุกย่างพี่ปิ๊กเพิ่นซื้อมานั่นแหละมากินข้าวเพิ่นก็บ่ได้กินปลาดุกเนาะ ก็แบบว่าพากันพาวขุดอีนูน ปลาดุกเหลือตัวหนึ่ง สาวเจ้ยก็เพิ่นก็เอาให้ ให้สาวเจ้ยเอามาสาวเจ้ยก็เอามาอุ่นมาอุ่นแล้วก็นี่ ปลาดุกย่าง แล้วก็ตำป่นค่ะพี่น้อง ได้แล้วสองเมนูของเรามาแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องสำหรับ หน่อไม้พี่ปิ๊กผักหวานพี่ปิ๊ก มีแต่ของพี่ปิ๊กเลย เอามาอุ่น อืมแกงป่น ได้ละคำมือตื่นตาก็ยังห่อนคือเก่า มา อุ้ย สวัสดีค่ะพี่น้องเห็นหน้าล่ะมากินข้าวโอ้ยคอเสือ
สวัสดีครับ
ห่อน บ่มีคำว่าอีหยังดอกมีแต่คำว่าห่อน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 มาลุย
มาลุยเลยครับแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง
อืมแกงอีหยังนี่
แกงบักบวบครับ
เจ้าบ่อยู่ แกงบวบใส่อีหยัง มาเด้อตาโดย
บวบ ใส่นู่น สิแม่นตัวนี้ลอยอยู่เนี่ย
แกงหาไป ตาโดยแล้วก็กินเขากับ
อืมบวบ
หมูย่าง รสดั้งไผ่ได้นี่สุดยอดเลยห่อนก็ห่อนแล้วก็สามารถย่างหมูได้
อืม บวบแซ่บ
บักบวบแซ่บ
เด้อ
มา
มาตาเนามา
เนื้อหมู
ฮะ บอ
ปนครับ
คนหยัง
ปนปลาดุก
คนเนื้อ คนเนื้อเนาะ
มีอีหลีเด้พี่น้องเมนูนี่ปนเนื้อ
คนคนไก่เหรอ
ผมก็ ผมก็มาหูจักอยู่นี่ล่ะปนเนื้อปนเนื้อปนหมู
คนไก่หรือคนเป็ด
ปดปลาดุก
โอ้หมาพันธุ์ดีไม่ได้กินจ้ะนะ
บอ
เอ้ยคนโยกดีมือ
นางตา ตามานี่อืม อืม บวบแซ่บ
อันนี้หน่อไม้ผู้ใดหน่อไม้พี่ล้านบ่ ของเอื้อย
บ่าวล้านของพี่ปิก
ผมว่าของผมว่าหน่อไม้ของพี่ล้านมา
จักเหรอ นะ
ครับ
แม่นบ่ หน่อไม้สดเด้นี่
เห็น น่ะ
เออ
อันหน่อไม้โซของเอื้อยบ้างอะ
เออ อืม มันเด้อ อืม แต่เย็นอยู่ดอกขับรถเปิดโอ้น่ะขับรถถอดเสื้อ มันก็ฮ้อน
วัยรุ่น
บ่มันฮ้อน ก็โดดแล้วยังแก่เสื้อบ่คืนฮอดแจ้ง
น่ะ
อืม แล้วก็นอน
มันเฮาคือห่มผ้า
ฮ้อนนอนอยู่หน้าเรือน เอาบ่ห่มบ่ได้เดี๋ยวจะเป็นปอดบวม พัดลมไอน้ำ
เนาะ
อืม
อยากนอนห้องแอร์นะ
ไปกินหลังเรือนนอก
บ่ว่าห้องห้องแอร์เพิ่นแหม
กระโดดนะ
เออ
อืม แซ่บอยู่ ค่อยๆกิน กินแบบเมื่อยๆสมอย อ้อ แป้งเบิดติอ้าย เรื่องแป้งครับแต่ละคนแป้งเย็น
บ่ได้หมดครับพี่น้อง พอแตะทาแล้ว
น้ำมันพายย่อย
มันก็เปื่อยออกเบิด น้ำมัน เหมือนมันทาอีหลีนี่ล่ะ
ระวังเด้อเจ้า
มันนี่ก็เช็ดนะ
ระวังเด้อเจ้า ระวังเด้อเพิ่น
ลอง
เขาเพิ่นใส่ดักแด้นำได
เนาะ
อืม
อืม คัน
เมนูผสมผสาน โอ้ยยุ่ง อืม
แซ่บบวบๆเนี่ย
ผมแกงใส่หน่อไม้ส้ม
เนาะ
หน่อไม้สด
มันเป็นของเข้ากัน
อืม บ้านข้างหน้าเขาก็แกงจั่งซี้
อืม ข้าวฮ้อน
อืม บางหน้าเขาสวนเขาสิได้กินหน่วยบ่
กำลังแก่
นะ
ครับ
บอกว่าฟ้ามันร้อนนะ
ฮ้อนก็บ่เป็นหยัง
อืม อืมดอกกระเจียวพี่ปี
ผมรดน้ำทุกมื้อ
เพิ่นไปเก็บอยู่ไส
อันนี้ต้นบ่หรือว่าเราปลูกเอง เหมือนเรามีเบิด
ปลูกเองก็มี
มาดองเฮาคือบ่กิน
มันเฒ่าแล้ว
อยู่สวนก็ออกคือกันพี่น้องแต่ว่า ออก สามดอกสองดอกแหน่จั่งซี้นะ
โอ้สี่ดอกสองดอกอย่าคุยเถอะ
ก็มีบ่ซั่น
อืม มาเลย คุณป้าคุณแม่ทุกผู้ทุกคน คุณเขา
อืม
ถ้าเขาหลายๆมันกินเบิดอยู่บ่ต้องใช้เวลาเห็นบ่ ขนาดส่ำนี้ยังเหีดเครื่อง
มันร้อน
เดี๋ยว ประมาณวันที่สองที่สามก็เลยนอนห้องแอร์ ห้องแอร์ห้องตะโดด ลูกสาวเพิ่นสิมาติดแอร์
นะ
อืมเพิ่นสิหยุด แล้วแรงงาน ว่าสิมาบ้านเขาบ้านบ่ได้
เฮ้อ
ฮะ
ผักหวานบ่ได้ลวกตัวนี้
แม่นบ่
ผักหวานสวน
หืมลวกอยู่เพิ่นอันนี้เพิ่นบอก
มา
เออ ลวกลวกสะดุ้งหืมตกใจเบิดเออ
หอสะดุ้งแต่เออ
หืม
ผมกินมันก็ยังมันสดอยู่นะแต่ว่ากินได้พี่น้องแต่ว่า ก็คือว่า
กำลังบอกม่วนๆ
บ่เคยกินสดเนาะ
เออฮอดไสล่ะ
ฮอดลูกสาวจะด้วย
ตกใจเบิด
ฮอดลูกสาวจะด้วยสิมาติดแอร์
เออ มันคือว่ามันเขามันอย่าว่าอันดอกมันฮ้อน
อืม
ฝนว่าสิมา ต้นเดือนพฤษภา ฝนก็เลื่อน
เดี๋ยวผมจะได้โทรไปถามอยู่เป็นหยังคือเรื่อง
อืม
ฝนเนี่ย
เนาะ ผมอยู่
โทรไปถามอยู่
เออศรีณรงค์
แม่
ถ้าฝนนอนหน้านะ
ขวาง บ่นอนหน้าแล้ว ฮ้อนปะนะ นอนน้ำสา
อืม ไปโดย อืม อืมดอกกระเจียว กระเจียวม่วงกระเจียวแดง
เจียวแดง
อืม โอ้เฮ้ย มันเป็นความชื้นจากพัดลมไอน้ำมันเห็นเห็นมียุง อืม แซ่บอยู่
บ่มีพัดลมไอน้ำนี่อยู่บ่ได้พี่น้อง
อืม
มันร้อน
ต้องเล่นช่วงบ่ายใหม่ปัดไผ่ใหม่ ดีว่า ต้องใส่ไฟผ่าก็อยู่ดีมีแฮง
พากันย่างลงไปเข้าห้องน้ำกับน้ำบอลอีพ่อเอ้ยได้แล่น แล่นหนีแดด
อืมถนนคอนกรีตป้าน ชมทุกคนแหละ บ่ต่ำกว่าสี่สิบสาม สี่สิบสี่องศา กลางเว็นนี่นะช่วงบ่ายช่วงไปขุดจีนูนบ่เป็นหยังเลยพี่น้องตอนเช้าเพราะว่าต้นไม้มันหนาต้นไม้มันหนาแล้วมันสูงคือว่ากว่ากว่าความร้อนสิผ่านมาฮอดเฮาจังซี่มันก็ มันอันนี้อยู่ มันพอไข่อยู่มันพอพัง มันบ่ถึงกับไหม้นั่นนะ
แสบหน้า วาบวาบเลยล่ะ
แต่หนาแล้วเจ้าบ่ เจ้าบ่ใส่หมวก
ใส่อยู่แสงมัน ลอดเข้าหม้องระหว่างหมวกอีโม่งแหมพี่น้อง
อืม อืมอืมคนมักป่น อันนี้แกงเขาเนี่ย เห็นแต่ป่นก็เจอก็ได้ อืม กล้วยต้มดีเลย มันเสียบกระเพาะ
กล้วยต้มแล้วแซ่บ
อืม
กินเป็นผลไม้กินเป็นข้าวกินเป็นของหวานได้เบิดพี่น้อง
อืม
อีหลีแซ่บ
อืมเดี๋ยวเอาไว้ที่หลังเขา
คล้ายๆกล้วยบวชชีเลย
แซ่บเนาะ
แซ่บเนาะ หนึ่งทั้งแซ่บ
สวยได้เลยหวานกำลัง อืม ผักหวานนี่เนาะ
เป็นหยัง
เป็น เป็นเอกลักษณ์ คือว่า มันแขวดีจังว่า มันเจาะ ก้านมันก็เสาะจังซี้แหม
เก็บใหม่ๆกินใส่ฮอดสุดสุดเหงากันเลย หวานมันแซ่บ
เนาะ
ลวกกินกับแจ่ว
ก็บ่ทันเคยเห็นผักอีหยังเลยที่ว่า เสาะยันก้าน
หวานพร้อม
อืม มัน อืม กินอยู่กินอยู่ อย่าสั่น
อืม
เบาหวาน เบาหวานตด ที่เขาบ่แซ่บติกินให้เบิดนะ
บ่เบิก กินขนมปัง สองห่อ
ขี้โพนยุบล่ะนี่
ก็ว่าจะมีตัวหนึ่ง
หืม เขาบ่อยากกิน เออที่เขาเขาเวียนเขาเขาเขาร้านนี้ล่ะ
ร้อนๆจังซี่นี่ แซ่บสุดแม่น้ำเย็นนะพี่น้อง
ของเย็น
แม่นของเย็นๆ สมัยแต่กี้ผู้เฒ่า เพิ่นเอาหวานเพิ่นเอาหวานเย็นมาขายใส่กระติกแหม
น้ำอ้อย อืมเอาละบาทเนาะ
อันละบาท น้ำน้ำเฮโรบอย
ทำไมมันชอบ อืม บ่แซ่บซำ
ดีโด
อืม หวานเย็น ข้าวโพดกะทิ ถั่วดำกะทิอืม
อืม
อืม ไปใส่ฟิตเสีย
ข้าวละซอง
เอาละซองบ่มักเลย มันเป็น
เรื่องเอากินจางเป็นข้าวละซองแข็ง
มันเป็นอะไรเนี่ยมันเป็นของหวานที่ขึ้นโตนะ
ๆอืม
ว่า ขนาดกินบ่ปานใดก็ยังหิว อืม
เหงื่อสัตว์ความหลักระดับพัดลมอยู่ไกลๆ
พัดลมก็มันใจร้อน
เดี๋ยวไปเยี่ยม
บ่อยากกินบ่ได้อืม
ใกล้
มาหัน มาหันกิน
ใกล้ฮอดรอบหมอนัดแล้วพี่น้อง
มาหันกิน อืมแล้วมีเหรอครับพี่น้องกินอ่าง เออกินเอากินเอาก่อน เป็นสีสันๆเนาะอืมหิวเนี่ย พอกันมื้ออื่น คือเก่าแหละจะสิไปทางใด ฮ้อนเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อืม สั่น